อัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบค่ำประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลปีศาจแดงทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมครับ ข่าวแรกรอบค่ำวันนี้นะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่เรื่องตลาดซื้อขายนักเตะทัพปีศาจแดงกันก่อน โดยเราจะเริ่มกันที่เรื่องของอองตอรีมาเซยานนะครับ ซึ่งทางราฟรังนิกออกมาคอนเฟิร์มแล้วครับว่าตัวมาเซยานน่ะแจ้งความประสงค์ขอย้ายทีมเรียบร้อยแล้วครับ จากข่าวลือในช่วงก่อนหน้านะครับว่ากองหน้าชาวฝรั่งเศสรายนี้ต้องการย้ายทีม และทางเอเย่นต์ของนักเตะนะครับก็ออกให้สัมภาษณ์เองด้วยครับว่าเป็นเรื่องจริง ก่อนจะโดนทางราฟรังนิกสวนกลับไปนะครับว่าหากใครต้องการย้ายออกจากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ให้เข้ามาแจ้งเจตจำนงด้วยตัวเองเลยครับ ไม่ต้องฝากผ่านเอเย่นต์มา และจนถึงตอนนี้ครับเวลาก็ผ่านมาประมาณอาทิตย์เศษๆราฟรังนิกก็ออกมาคอนเฟิร์มด้วยตัวเองแล้วครับว่าอองโตนี่มาสยานได้เข้ามาคุยกับเขาเรียบร้อยแล้วครับว่าต้องการย้ายทีมในช่วงตลาดมกราคมนี้ โดยมาสยานนะครับแจ้งว่ามันถึงเวลาที่ควรต้องเปลี่ยนแปลงบ้างแล้วครับ หลังจากอยู่รับใช้แมนยูไนเต็ดมามากกว่า เจ็ด ปีแล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับราฟรังนิกก็เผยเพิ่มเติมว่าณปัจจุบันนี้นะครับยังไม่มีแม้แต่สโมสรเดียวที่ยื่นข้อเสนอเข้ามาเพื่อดึงตัวมาสยานไปร่วมทัพแต่อย่างใดครับ และหากว่าจนแล้วจนรอดยังไม่มีสโมสรไหนยื่นข้อเสนอเข้ามาจริงๆ ตัวอองตอรีมาสยานก็ต้องอยู่รับใช้กองทัพปีศาจแดงต่อไปจนถึงช่วงซัมเมอร์นี้เป็นอย่างน้อยแล้วครับ จนกว่าจะมีสโมสรไหนยื่นข้อเสนอเข้ามาให้พิจารณาอีกรอบหนึ่งแล้วครับ ส่วนข่าวลือในช่วงก่อนหน้าทั้งกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและกับบาร์เซโลนานะครับล้วนแต่ไม่มีมูลทั้งสิ้น ส่วนข่าวลือกับสโมสรเบนฟิก้ายักษ์ใหญ่จากโปรตุเกสในช่วงก่อนหน้านะครับก็มีการคอนเฟิร์มแล้วนะครับว่าเบนฟิก้าขอถอนสมอเพราะว่าสู้ค่าเหนื่อยของมาสยานไม่ไหวครับ ข่าวต่อมากับเรื่องของรูเบนเนเบสกองกลางตัวเก่งของวูฟแฮมตันบ้างครับ ตามรายงานจากโตโดฟิชาเจสสื่อของสเปนนะครับออกมาระบุว่าแมนยูไนเต็ดยังคงไม่ล้มเลิกแผนการดึงตัวรูเบนเนเบสกองกลางวัยยี่สิบสี่ปีของวูฟแฮมตันมาร่วมทัพนะครับถึงแม้ว่าความต้องการของสโมสรจะเน้นไปที่การเสริมมิดฟิลด์ตัวรับเข้ามาสู่ทีมมากกว่า แต่ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันของรูเบนเนเบสที่วูฟแฮมตันนะครับอาจจะต้องทำให้แมนยูไนเต็ดกลับมาคิดใหม่อีกรอบหนึ่งเนื่องจากว่าตอนนี้ทัพหมาป่าก็พร้อมจะปล่อยนักเตะหลายคนออกจากทีมเลยครับด้วยสภาวะการเงินที่ไม่ค่อยดีภายในสโมสร ด้วยจากข่าวเมื่อช่วงซัมเมอร์ก่อนนะครับวูฟแฮมตันนะตั้งราคารูเบนเนเบสไว้ที่ สามสิบ ล้านปอนด์แต่ถ้าว่าณตอนนั้นก็ยังไม่มีสโมสรไหนยื่นข้อเสนอเข้ามาให้กับวูฟแฮมตันพิจารณาอย่างจริงจังนะครับสำหรับในตลาดรอบนี้นะครับก็มีการระบุว่ามีอยู่ ห้า สโมสรยักษ์ใหญ่ในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับที่กำลังจับตาดูสถานการณ์ของรูเบนเนเบสอยู่ประกอบไปด้วยอาร์เซนอล สเปอร์ ลิเวอร์พูล เชลซี และก็แมนยูไนเต็ดโดยมีทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลครับที่กำลังจับตาดูสถานการณ์ของกองกลางชาวโปรตุเกสรายนี้เป็นพิเศษ ส่วนทางทัพปีศาจแดงนะครับก็สนใจในตัวเนเบสเช่นกัน แต่ก็อาจจะเป็น choice รองลงไปครับ เนื่องจากว่าราฟดังนิกชัดเจนมากครับว่าต้องการเสริมมิดฟิลด์ตัวรับเข้ามาสู่ทีมมากกว่าครับในตลาดมกราคมนี้ครับ เรายังคงอยู่กับข่าวลือร่วมกับสโมสรวูฟแฮมตันนะครับ วันนี้สื่อกีฬาชั้นนำอย่าง Give Me Sport ออกมาระบุครับว่าบรูโน่ ลาเก้กุนซือของวูฟแฮมตันนะครับสนใจจะดึงตัวดอนนี่ฟันเดอร์เบกไปร่วมทัพในช่วงตลาดมกราคมนี้ครับ จากข่าวลือเรื่องนี้นะครับมีการระบุว่าวูฟแฮมตันนะได้มองเรนาโตซานเชสปีกตัวเก่งของสโมสรเลวเป็นตัวเลือกหลักนะครับ ส่วนในรายของดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะเป็นตัวเลือกรองลงมาอีกทีนึง และนอกจากนี้ครับอีกหนึ่งทีมจากศึกพรีเมียร์ลีกนะครับก็คือเอเวอร์ตันก็แสดงความสนใจจะยืมตัวดอนนี่ฟันเดอร์เบกในช่วงตลาดมกราคมนี้เช่นกันนะครับ หากว่าทางแมนยูไนเต็ดนะยอมปล่อยกองกลางชาวฮอลแลนด์รายนี้ออกจากทีมแบบยืมตัวครับ เรามาที่ข่าวต่อไปกับข่าวลือจากทาง Daily Star นะครับ วันนี้ตามรายงานจากแท็บลอยด์เจ้านี้นะครับออกมาเผยว่าแมนยูไนเต็ดกำลังให้ความสนใจจะดึงตัวเอมิลิโนมาร์ติเนสนายทวารตัวเก่งของแอสตันวิลล่ามาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์หน้าครับ แต่จากรายงานนะครับก็ได้ระบุเพิ่มเติมว่าทางทัพปีศาจแดงน่าจะเริ่มเดินหน้าคุยดีลนี้ ก็ต่อเมื่อดาบิดเดเคอาไม่ยอมขยายสัญญาใหม่กับทีมที่เหลืออีกหนึ่งซีซั่นหรือว่าจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม นอกจากนี้ครับอีกหนึ่งกรณีที่แมนยูไนเต็ดอาจจะดึงตัวมาร์ติเนสเข้ามาร่วมทัพ ก็ต่อเมื่อดินเฮนเดอร์สันนายทวารมือสองอำลาทีมในช่วงตลาดมกราคมนี้ หรือว่าช่วงซัมเมอร์หน้าเท่านั้นครับ เรามาที่ข่าวต่อไปกับบทสัมภาษณ์ของราฟ รังนิกนะครับที่ได้ออกมาระบุว่าแมนยูไนเต็ดอาจจะไม่ซื้อนักเตะที่ไม่ฉีดวัคซีนป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า เข้ามาสู่ทีม ไม่ว่าจะเป็นตลาดรอบไหนก็ตามครับ ด้วยในช่วงก่อนหน้านะครับเจอร์เกนคล็อปนายใหญ่ของทัพหงแดงลิเวอร์พูลก็ได้ออกมากล่าวไปรอบหนึ่งแล้วครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะไม่ซื้อนักเตะที่ไม่ฉีดวัคซีนป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า เข้ามาสู่ทีม และทางราฟ รังนิกก็ออกมาเห็นด้วยกับมุมมองของเจอร์เกนคล็อปครั้งนี้ครับว่าสโมสรไหนก็ตามไม่ควรจะดึงตัวนักเตะที่ไม่ฉีดวัคซีนเข้ามาเสริมทัพ และแน่นอนครับว่าแมนยูไนเต็ดจะเป็นหนึ่งในสโมสรเหล่านั้นอย่างแน่นอนโดยราฟ รังนิกนะครับได้กล่าวผ่านทาง Press Conference ก่อนเกมกับนิวคาสเซิลว่า ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เราจะต้องนำมาพิจารณาอย่างมากเลยนะ และผมนะก็เข้าใจในสิ่งที่เจอร์เกนคล็อปสื่อสารเป็นอย่างมาก อย่างเช่นคุณซื้อนักเตะคนใดคนหนึ่งเข้ามาสู่ทีม และต้องเสี่ยงว่าคุณจะสามารถใช้นักเตะคนนั้นได้บ่อยมากแค่ไหน เรื่องนี้มันสำคัญมากและก็เป็นปัญหาที่สโมสรต้องคิดอย่างจริงจังเลยล่ะ ถ้าคุณซื้อนักเตะเข้ามาสู่ทีมและรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าเขาไม่ได้ฉีดวัคซีน คุณก็ต้องทราบด้วยว่าเขาอาจจะไม่พร้อมลงสนามให้กับคุณ อย่างน้อยถึง สิบ วันเลยนะ หากว่าต้องมีการกักตัว แต่มันอาจจะเป็นเรื่องปกติก็ได้ในช่วงโควิดแบบนี้ คุณได้เห็นตัวอย่างแล้วกับโจชัวกิมมิชผู้เล่นของบาเยิร์นมิวนิกที่ลังเลอย่างมากในช่วงแรก ก่อนที่ภายหลังเขาจะทราบว่าการฉีดวัคซีนน่ะมันมีผลดีต่อร่างกายมากแค่ไหน ในช่วงนั้นเขาติดโควิดและยังมีปัญหาเรื่องปอดอยู่เลย ซึ่งผมก็หวังว่าเขาจะหายเป็นปกติหลังจากช่วงปีใหม่นี้ และก็ลงสนามให้กับบาเยิร์นได้อย่างเต็มที่ ผมว่าปัญหานี้มันเป็นปัญหาสำคัญสำหรับฟุตบอลเลยนะ โดยเฉพาะระดับที่เรากำลังเล่นอยู่นี้ เราจำเป็นต้องโน้มน้าวให้นักเตะของเราน่ะเข้ารับการฉีดวัคซีน ซึ่งแน่นอนว่าสุดท้ายแล้วมันจะเป็นผลดีต่อทั้งตัวนักเตะ สโมสร และก็ลีกด้วย นอกจากเรื่องนี้ครับ ราฟ รังนิกเองก็ยังได้ออกมาอัปเดตอาการบาดเจ็บของพอล ป็อกบา โดยรังนิกคาดการณ์นะครับว่าอาจจะต้องใช้เวลาอีกประมาณ สอง สัปดาห์ ที่ตัวป็อกบาจะกลับมาลงสนามซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้ครับ โดยราฟ รังนิกนะครับได้พูดถึงพอล ป็อกบาว่า เท่าที่ผมทราบตอนนี้นะ ผมคิดว่ามันอาจจะต้องใช้เวลาอีกสัก สอง สัปดาห์ จนกว่าจะถึงตอนนั้นผมจะขอโฟกัสมาที่อย่างเต็มที่ไปกับนักเตะที่ผมมีอยู่ตอนนี้ ใครบ้างที่พร้อมลงสนามให้กับผม ใครบ้างที่พร้อมลงสนามและสามารถสร้างผลงานให้กับทีมได้ ซึ่งแน่นอนว่านักเตะคนนั้นจะเป็นตัวเลือกแรกในทีมของผม เรามาปิดท้ายข่าวรอบค่ำวันนี้กับคาดการณ์ผู้เล่นตัวจริง และก็ระบบการเล่นจากทาง Manchester Evening News แมตช์ระหว่างแมนยูไนเต็ดกับนิวคาสเซิลคืนนี้นะครับ โดยทางสื่อท้องถิ่นเจ้านี้นะครับก็คาดการณ์ว่าแมนยูไนเต็ดจะมาระบบ สี่ สอง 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 ครับ นายทวารเป็นดาบิดเดเกอา สี่กองหลังมีอเล็กซ์เตลเลส ราฟาเอลวารานที่หายจากอาการบาดเจ็บแล้วนะครับ แฮร์รี่แม็กไกวร์และก็ดิโอโกดาโล คู่มิดฟิลด์ตัวกลางใช้สกอตแม็กโทมิเนกับเฟร็ดครับ สองตัวรุกเป็นบรูโน่ fernandes กับเจดอนซานโช และคู่ศูนย์หน้านะครับก็เป็นคริสเตียโนโรนัลโดกับเมสันกรีนวูดครับ และปิดท้ายกับคาดการณ์สกอร์จากดิมิทาเบอร์บาตอฟ อดีตกองหน้าของทัพปีศาจแดงนะครับ โดยทางเบอร์บาตอฟครับคาดว่าแมนยูไนเต็ดจะบุกไปคว้าชัยชนะด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อหนึ่งครับ หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม